โอเค ชอบไหนนะนี่มั้ง นี่ก็ปุ๊บมาหัวนี่
3-2ว่ะ จองจานนี่หัวหน้า
เอาสองหนึ่งอยู่
แต่ค่อยบ่วิ่งอย่างตะกร้อมีรองเท้า
จุดเก้าน่ะ โอ้มันเตะลงยากวะสอง
เอาคุยกันแล้ว
สาม
เอาระบาดนี้เริ่มระบาดนี้
เตะ 300 เตะ300เนี่ย ค่ารองเท้ามันยังไม่ครบเลย300นะสองคนนะต้องเตะ500มันมีคือมันยังครบ
สองสองก็ได้เนี่ย เจ้าเสียลงก็ได้
ครับผม
เราอยากเจอหน้า ครับผมมาเลยครับ
มาเอา
กายพันกายพัน
ได้กินเบียร์แท้วันนี้นะวิ่งรอบสนามจริง
โอ้ยอย่างกันเนาะสองอ่อนดอกมากโอ้วันเถื่อดีดอกมึงอ่อน
90เลยบอก
โอ้โห
หาไปลงเนี่ยหาครูเจ๊
ครับครับเดี๋ยวหาผู้ใหม่เดี๋ยวหาผู้ใหม่
เจ้าก็ไปท่องใช่ก็ได้
ได้เตะอยู่ กับไผ่นี่บ่
ท่องใช่
เอาลองเบิ่งก็ได้เล่นกัน
ก็เดี๋ยวซ้อมกัน
ซ้อมกัน
<laughs>
โอ้โหลูกปาด
บ่แม่นลูกปาด
<laughs> ลูกหยุมว่าแม่นพม่า
ปาดนี่ปาดนั่นสิปาดแบบนี้อันนี้เขาเรียกหยุม
มือขาบ่ใส่รองเท้าฟังนุ่นบ่แม่นพม่าเด้อครับเนี่ยคนไทย <laughs> แต่ว่าปาดหนักปานพม่า
เหยียบกับตัวที่
เอาว่าไงทำ คำเจ้ยคำเจ้ย <laughs> หาเบิ่งยากได้ลูกคำเนี่ย
พี่บงอันนี้เขาเรียกคำเจ้ยบอก
ครับ ภาษาบ้านผมวางสั้นแหละ
ถ้าคำเอฟเนี่ย
<laughs>
บุลงเลยว่ะอ๊อบเลย
เอาจะปากมาแล้ว ยังอยู่ ได้อยู่ น้ำ ลงเท้าผมมีรองเท้าวางไงยุ้ม โอ้โหลูกนี่
ขายยาวทีเนาะ
ครับ ครับ ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาอย่าบอกเสียงดังไรเขาไม่ให้รบกวน
<laughs> เอา2-1สูสี
ปากน้ำนี้
วางเดี๋ยวกันยางเอาเองเด้อทนาย
อย่างก็
ชอบฟังไหนเดินเอาเอง
โอ้ย ตัวเองก็เอาไม่รอดเลยจะเล่นคนอื่นอย่าง
<laughs>
น่าเนี่ยวะ เอาไว้ทางของเขาก็พอแล้วเนาะ
ครับ
เบอร์ได้นี่ที่เอส
3-1
ตีใหญ่ปานนั้นบ่เจ้า
มือนี่เลี่ยมเดินสายครับเดินสายมาเจอกันให้ลองเจอกันเบิ้ง
มาแข่งเท้าใหญ่ขึ้นเตะนะ
โอ้ยเตะมันต้องเตะมัน
สวยงามลูกนี้
เตะนะ ครับพวก ต้องเขาแง่มันต้องเป็นพวกกลาง
สูสีมวยคู่นี้สูสี
ดูดีออกกรรมการ
สูสีออกก็
ต้องใช่ ต้องใช่ ครับ ซ้อมอย่างนี้ผมกับนี่ผมจะไปเตะบอลละเกม นี่เจ้ากับพี่โลกนี่แหละ
ไป
ซ้อมมันด้วย
บ่ยากบ่ยาก
เจ้าสนามกันเราไปเนี่ยเราจะไปซ้อมบอลนะ
ไป เอาให้พ้นเตะให้มันแล้วกัน ยกตีจังไดขึ้นเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไหน้
โอ
โอ้ยขาอ่อนว่ะ
เป็นไหนขาอ่อนบ่ขาอ่อนวะ
คือสีอ่อนๆละขาน่ะ
เสิร์ฟเป็นไงโอ้โหออก เสิร์ฟเยี่ยมพอด 3-1เอายังได้อยู่บ่ไก่ ยก ตีโอ้โหลูกนี้ ที่แล้วเห็นโอ้โหเตะ นักอีหลี
มีแต่แห้งพวกใส่แห้งหลายวันไปมีหัวหรอก
ไงนี่ ฮะ บ้าพลังบ่
ป่าไปละ
โอ้ โอ้คือหยอด ยังเอายังไงโอ้โห
ว้ายมันเอามาจอดมันก็แตกแล้วปันบางยักษ์ โดดยุ่มโดดยุ่ม
ยกสวยงามโอ้โห โอ้เสือแปร ล็อกแต้มกันอยู่แบบนี้ย้ำเลยจะได้แต้มน้อยเนาะ
แม่นก็ได้ยังไง
นอกบ่ได้ง่ายได้แบบนี้
แต้มบอก
เอาโยกขึ้นโยมโอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ครับจังหวะต้องหาจังหวะพลาดเอานี่ไงเหยียบผิดแล้ว
ใช้มือขาไปเลยเนาะ
เหลื่อมตาเหลื่อมตาแดดมันแห้ง โยกขึ้นเอาไหม เอาอยู่ลูกนี้บ่พลาดลูกนี้บ่พลาด
ออกก็ออกมาซะเนาะ อ่อนๆน่ะนายเขาเตะสองคนก็ได้ดอก
สวยงามสวยงาม เอาเกมหน้ามี 2-2 เกมนี้ 3-3 ไปก่อน ยกขึ้นไหลไปเลย โอ้สวยงาม
เบาน้องเบา
โอ้
เบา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  แต่เก่าท่านเศร้าอยู่นะบ่อย่างเนาะ
หัวมันเจ็บอีก
เอา 2-3 แล้ว ออกลูกนี้
ยกมือขาก็
เอาเลี้ยมเสิร์ฟสวิต สวิตว่าไงเสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟซ้ายปานมายกขึ้น
เก็ดเอง
ยก
เก็ดเอง
เอายังอยู่ครับลูกนี้สวยเอ้ย บ่เข้าใจกัน
มันยกบอกมันยกตะกร้อว่าเปลี่ยนมันเฮ็ดเองกันละ
นิดเดียวนิดเดียวกักกัน เกือบแล้ว เอาก๊อฟว่าไงก๊อฟเสิร์ฟ เสิร์ฟหลังกินหลังเสิร์ฟกินหลังโอ้โหลูกนี้
ละน้องยกมือขาไปเลย
<laughs> ลูกกินเปล่าลูกกินเปล่า
เอาหัวมื อชนความมัน
เนี่ยสนามรู้กางเกงขาวหมดเลย
<laughs> นี่แหละสนามนักสู้ 3-3 แล้วกอล์ฟเสิร์ฟไปรับอยู่ ยก ทำลูกนี่
นี่เราไทยสูเข้ามาว่าแต่ย้อนมันอยู่หมู่
สงสัยเราไปแอบสุ่ม เรียนวีซ่าน้ำพม่ามาเนี่ย
ขึ้นกับบักเสบไปชนะพม่าอยู่มันแต่เสบ
ไหลอยู่สวยงามโอ้โหลูกนี่ ลูกหัวเนี่ยเตะหักข้อเนาะ ต้องค้นฟิตนะแบบเนี้ย กรรมการ โอ้แก้ไขสวยมากลูกนี้แก้ไขดี เสิร์ฟเหลี่ยมๆก๊อฟเสิร์ฟเหลี่ยมๆ
เขาไม่วะเนี่ยโอ้คือสิปาดนัก้
โอ ย
ต้องใช่
หนัก
จะปาดนักก็ต้องเขาไม่
เดี๋ยวเราไฟตีซองหนึ่งอ่ะ เขาต่อไฟซองหนึ่งเขาตีเขาซองหนึ่ง
ยกไปก๊อฟ โอ้สวยงาม
เป็นไงมาดูไว้
เตะสวยเตะสวยลูกนี้
ไปเอาคุณไฟเจ้าว่าจะเคยเพียงเข้าต่อไฟซองหนึ่ง
รับก็ดี
ผมเตะก่อน เตะกับผมก่อน
บอเดี๋ยวไฟหาทุนให้เจ้าก่อน เขาซองหนึ่งเจ้า
เอาเลย เดี๋ยวผมทาได้
ยกสวยสุวิทย์ยกขึ้นทืบ
ตามคิว
ว้า
กับหาก่อน
วฟาวไหมฟาวไหม ฟาวลูกนี้ฟาวได้แต้ม
ย่องไว้ลองย่องไว้
แก 500เอาไหม เสียบแกเสียบท็อป เข้าในเสียบหลังเขา
โอ้ทำไป เกือบไปบ่ทัน
เตะได้ดูเตะได้
แต่ว่าดีนะคนเตะนี่ธรรมชาตินะ
บอก มันแก่
คนแก่เลย เอาก๊อฟเสิร์ฟเหลี่ยมๆหน่อย ก๊อฟเสิร์ฟไปสุวิทย์รับ
ช่วงไง
ยก
หมอนี่
หยุมเอาหยุมยังอยู่ไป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 
เล่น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 
เอาเลยได้เลยได้โอ้
โอ้ย
ว้า ระวังนะ โอ้เกือบระวังระวังเอามา
โอ้ผมปวดกระติ้วนี่นะ
มันบอมาดูดอกบอมาดูดอก ได้เตะแล้วโอ้สวยงามลูกนี้แจ่ม <laughs> จับระวัง
สนามมัน
นั่งได้นั่งได้
โอ้สนามผมนี่ไม่ทาตีเลย
นี่มัน ข้างล่างมันบ่มีเหล็กเนี่ย ข้างล่างบ่มีเหล็กเนี่ยมันจะปูน
มันจะปูนอย่างเดียว
ตามสูสี ยกหยุมไหม โอ้ยจะหยอดจะหยอดไม่ได้ ก็เปลี่ยมไปกระแทกไปหน่อย เหลี่ยมแทกไปเลย
นั่นละ
สวย ยกมา
กินตัวนั่นน่ะ
โอ้โหเสียแล้ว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 
นั่นน่ะเห็นว่ากินตัวนั่น เอาอย่างเราคมสุดยอดเลยลงเนี่ย
<laughs>
เอามีผลงานเหรอคม
ยกดีฟังนุ่น ฟังไงสุวิทย์เสิร์ฟปัน กอบยกกอบยกขึ้น ทำโอ้โห ทีเด็ดจริงๆมือตีตัวนี้ แล้วซื้ออย่างมือตี
ตีได้ทุกหนา มีลูกแก่
กอบเสิร์ฟอีก ไหลหลัง เปิดสุวิทย์ยกมากระทืบโอ้โห ยกมาไหนได้หวังผลได้รถ
เหนื่อยเลย
4-5สูสีเอายก เอาไงสุ ตีตีโอ้โหตีหรือตี ทั้งสองอันเลยตีตีตีเป็นคนตี โอ้แต้มสูสี
แกมแล้วนะ
โอ้ สุวิทย์นี่ลูกไปหลังไหนยกมาได้หมดเลยปะ สุวิทย์เสิร์ฟมาปัน ไม่ปันแปรข้ามนิ่มๆกอบโยกขึ้นตีไปอีกสวยๆโอ้โห รับได้สุวิทย์รับได้หยุ่มไหม ยังอยู่ โอ้โหรับซ้ายลูกนี้หลุดออกข้างสนาม โอ้สูสีมากครับคู่นี้ถูกคู่แล้ว สุวิทย์เสิร์ฟมา ยกตีเป็นไงตีโอ้ตีได้หนักจริงๆคนนี้ ตีได้ทุกตีทุกมุม โอ้สูงไปหน่อยโอ้โห
มาจอดมาดันแดด
ยอดจะหนุ่มอีกแล้วโอ้โห ครับผม ขอบคุณครับที่ชมทนาย เอาน้ำมาให้ นี่นะ <laughs> บอกว่าอย่าพูดด้วยเดี๋ยวใช้เลย โอ
ตีได้ทุกนา
้
ตีได้ทุกนา
เนาะ สุดยอดสุดยอด
ใจเย็นน้องใจเย็นไอ้แผลเก่าสั้นเศร้า
แต้มสูสี
เยี่ยมครับ ไอ้รับเอาคม
โอ้ โอ้โหปาด
ตัวอ่อนกะหรี่ว่าออกแล้วนะ
หยุมยอด เอาทนายแก้วเป๊ปซี่ดิทนาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกขึ้นโอ้ยลูกนี้ยกไม่เข้า
น่าเห็นว่ามีบทบาทแล้วว่ะ พ่อขามซ้ำ
สูสีสูสี เหลี่ยมแปรมันได้ยาก
นะ พี่ทำไมครับ เขาล้มกันมาเขาล้มกันมา ใจเย็น
ทนายขอบคุณครับ
เดินราคานั่นน่ะเดินราคา ไปเดินราคาฟังหน่อยนะ
ยก สวยครับโอ้โห ลงกลางสนามเลย
แต่ก่อมีบอกให้เขาอยู่เลย
บอกถ้าบอแมนกับใกล้แล้วแหละเบิ้งแล้ว
งานละ
สวยโอ้โหยกยังอยู่ ไหลมา โอ้ย ลูกนี้ แตกง่ายๆเลย เอาสวิตเสิร์ฟอีกที ยกขึ้นกอล์ฟยก ทำ สวย
เดี๋ยวเรา
เอ้ย
แต้ม
โอ้สวยอยู่ได้อยู่โอ้โหลูกนี้
ผมบอกว่าพี่จะฝากโชว์อ่ะ
ทนายเขาเรียกท่าอย่างทนาย เขาเรียกท่าอะไร
หักคอเป็ด
เฮ้ยโอ้โห
เอาเริ่มเปิดตำราแล้วมัน
ฮะ
บางอันจะไม่ได้เปิดตำราเปิดตำรา
โอ้ เอาแล้วครับ เริ่มออกมวยเริ่มออกมวยเริ่มออกเอา มวยเริ่มออกแล้ว เริ่มปล่อย
เดี๋ยว
โอ้โหยก
แค่นั้นแหละ
ไม่ได้ พี่มึก มาทางนี้ ยังได้อยู่เพราะว่าแกก็ยังได้แค่นั้นแหละ สูสีอยู่ ยกได้สวยมาก ยกได้แค่นี้ก็จบแล้ว
นี่ผมมีมือส่งแล้วแต่มือขามัน
มือขาล้วนๆ บ่ออกครับบ่ออก บ่น่าจะออก ไม่ออก ครับ โอ้โหลูกเล่นแพรว
ก็เขาไปนายบอกว่าไผมาหลังตัวมาสามคน
ๆครับ ผมอยู่นี่แหละครับ โอ้โห สุดยอดลูกนี้
นี่แหละ เตี้ยบิดไปเตี้ยใส่
มาใกล้ๆครับมาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆมา ได้อยู่สวยโอ้โห
เอาป่ะเสมอฝั่งนู้น แต่เจ็ดเท่าแล้วเสมอฝั่งนู้นร้อย
อ้าว
ถอดเกิบ
อ้าว
เอาไหม
ได้
ยังเสือบอกก็
ใจเปล่าเสมอถอด
ใจกระจับดิ
ไม่นี่มัน
เอาตังค์มาให้เนาะ
อันนี้วัดใจกันแล้วล่ะตอนนี้มันสูสีกันหมดเนี่ยวัดใจกันน่ะ
อยู่ไม่ใส่รองเท้า
8-7อาสูสีอยู่ สุวิทย์เสิร์ฟปั่นนิ่มๆกอล์ฟยก ทำ เรียบร้อยครับสวยลูกนี้ถ้ายกอย่างนี้จบทุกลูก จบทุกลูกยกแบบนี้ กอล์ฟเสิร์ฟ โอ้ย
ไม่ได้แกะ
ไงผมเชื่อเขา เห็นครับจับครับเป็นไปแล้ว
ลูกถีบมันยังแกะได้นะ
ใช่ เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว เดี๋ยว เดินไปที่นู่นเขามีทีมงานอยู่
3-2 3-2หากำไรอยู่
โอ้โหที่ถ้ายกเข้ามานี่ตายอย่างเดียวเลยนะ
พอกัน
สูสีแต่มันสูสี
ติดปุ่มง่าย
น้ำทำเลยโอ้ ถ้าฝั่งนู้นนะมีดีอย่างหนึ่งอ่ะ บอกทุกอย่างเลย ยกกอล์ฟยกขึ้นทำ นี่ตำ หนุมานคุกฝุ่นหนุมานคุกฝุ่น
เสียเสียของลง
ได้เหลี่ยมยังน้องชาย
ได้แล้ว เชียร์กบกันตัวเตะพี่เชียร์เตะตรงนั้นลูกสนามกันนี่เป็นคนมีกระตักเตะตัว
วันนี้เสีย
หมานคนเจ็บ
กบวันนี้พกมา3 ศอก ขึ้นโอ้โห
ไป แต้มนะแต้มนะ
สวยงามอย่างนี้แหละ งามงามงามไม่รู้จะเชียร์ฝั่งไหนมีแต่คนรู้จัก
ถ้าได้แต้มนี้จะออกตัวแล้ว
เออ
ถ้าได้แต้มนี้แต้มเท่าเดี๋ยวจะออกตัวแล้ว
33อ่ะ33อ่ะ
โอ้เอาโทรศัพท์ใครเนี่ย
เสิร์ฟหลังเท้าเอาไหมล่ะ แต่จะคู่หูเนาะมันจะทิ้งได้
ได้ครบ
เสิร์ฟหลังเท้า
โอ้
เอาไหม
โทรศัพท์ โทรศัพท์อะไร อ๋อโอเค
นี่
โอ้ป้า บ่มีเกือบนี่เฮ็ดได้ทุกอย่างนะแหม่
ว่าผมคือคืนนี้เดี๋ยวผม
ปาด
เอ้เจ้า
เข้า
ฮะ
ขายว่าได้ดอกยังสีน้องเบาเจ้านั่น
น่ะ
ดอกไป
รองเท้าสิขายได้บ่เพิ่นบ่ใส่เกือบเพิ่นเตะดี โอ้
แต่มือนี่แหละ เป็นเดือน
<laughs>
เพราะว่าได้สิได้ขาดก็เป็นเดือนอะไร
เออ เอา8-9เอาได้อยู่ครับสูสีอยู่เอา เออ สวยสวย พี่ครับพี่วินครับพี่วินครับพี่วินเลี้ยวซ้ายหน่อยครับ
วินอยู่ไหนเอาเหมือนไหนแล้วเอา
พี่วิน พี่วินหลบขวาหน่อย
เหมือนไหน
สวย โอ้สุวิทย์ยกนิ่มจริงๆนะยังอยู่ยกขึ้นยกขึ้น
เขาแล้วเขาแล้ว
นั่นแหละ โอ้โห ลูกนี้
รอบีบหัวใจเขาหน่อย
9-9 โอ้โห
ไหนเลยไม่เห็นเกียร์มาชนะสองเซตเนี่ย
เอ้ยโอ้โหสุวิทย์เสิร์ฟลูกนี้
ฮะ
เหมือนเข้าปลาแล้วผมไม่ใส่รองเท้า50 บาทเร็ว
ไหนชนะสองเซต ยังไงเนี่ย
เหมือนมา เหมือนมาใส่รองเท้าเร็ว
อะไร ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอง
เหมือนมาใส่รองเท้า50
ฮะ
เหมือนมาใส่รองเท้า
ไปเก็บ
หินใส่
เหลี่ยมนู่นน่ะเหลี่ยมนู่นน่ะเก็บเหลี่ยมนู่นมา
เอาไม่ใส่ ตั้งนู่นไง
กบพี่กบพี่กบ โอ้โหขา
เจ้าเหรอ
บอกแต้มนำอยู่
บอกว่าจะ 50 บาทดิ
แต้มนำอยู่
บอกว่าจะ50 บาทดิวัน้
เฮ ย ไปทางนู้น
2 ไป20ครับหมดเรื่องหมดแล้ว
โอ้หลุดหลุดหลุด
ค่าต่อค่าได้
50ไป
โอ้สวยครับเสิร์ฟดี
9-5
ปาดวิ่งโฉบเลยลูกนี้
โอ้ที่อยู่ฝั่งเดียวแต่ไม่อยู่ฝั่งนี้ แต่อยู่ฝั่งโน้น
นี่
มีต่อ
เออ
อะไร
40 40แค่นั้นแหละ
โอ้
จะอะไรนักหนาล่ะ ผมก็ยังกล้าต่อแล้วผมก็ต่อซ้ำอีกเนี่ย สองลูก
มือเสิร์ฟฟังนุ่นนิ่ง สวยครับ เตะสวยโอ้โหดีมากเลยลูกนี้ข่าวครับ
เอาเลย
ถ้าอาจารย์เบิ้มอยู่นี่เรียบร้อยเลย
อาจารย์เบิ่มอยู่
<laughs> โอ้โห
เห็นว่ามันก็กักกันขากันนี่แหละเอาจะถือเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวน้อยน้อยเราไปห่างข้างหน้าอยู่เลย
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ทำไมอ่ะ ครับครับครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจัดการนะ สวยงามไกลไปหน่อย
ไปแล้ว จบเลย
ไม่
จบเลย
ฝั่งนั้นนะมือยกเนี่ยนิ่งนิ่ง
มันนิ่งนะมันนิ่งจะได้นะ
นิ่งเกินมือยกกันอ่ะ
โอ้ยมันเตะตั้งนาน เตะมันเตะได้
อ้าวลูกเดียว โอ้โห ไม่ยอมมือเสือฝั่งนั้นน่ะนิ่งยังก็